ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับ คันนี้ก็จะเป็นยามาฮ่านะครับ ฟาซิโอนะครับ ตัวใหม่นะครับ สีเทานะสีเทาแดงนะฮะคาดแดง เราก็เลยมาทำเป็นตัวพ่วง รุ่นนี้ตัวพ่วงตัวนี้เราส่วนใหญ่จะใส่กับสกูปปี้นะครับ ออกเป็นกลมๆนะครับ ท้ายก็เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ จะสวยเลยนะฮะ จะเข้ากับรถด้วยนะฮะเบาะนะฮะลายเดียวกันเลยนะฮะเราทำสีเบาะเราก็เย็บให้เป็นลายเดียวกันนะครับ อย่างสวยงาม สติกเกอร์ตัดให้นะครับ ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็มีขาตั้งพ่วง มีชุดกุญแจถอดพ่วงนะครับ มีกันสะบัดนะครับ ทรงกลมเดี๋ยวจุดกัน สวยเลยนะฮะจุดถอดนะครับ2จุดนะฮะ รุ่นนี้เราใส่ให้2จุด เพราะว่ารถผู้หญิงนะฮะรถคนมีอายุนะฮะแล้วเขาเอาไปขับขี่แบบ ไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับ2จุดก็เรือๆเพราะเหล็กเราอย่างแข็งแรงนะฮะอย่างหนานะฮะตัวนี้นิ้ว2นะครับนี่ ตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เราจะทำเป็นประกับนะครับ ถอดได้นะฮะ ถอดง่ายแล้วก็ทำ มีจุดปรับระดับทุกคันนะครับรถของเรานะฮะมีจุดปรับระดับมีจุดตั้งศูนย์นะครับของล้อพ่วงนะครับ เพื่อที่จะให้รถเสถียรนะครับ ขับขี่ง่ายนะครับ มีการสะบัดนะครับ ถอดง่ายนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับตะแกรงนะฮะแล้วก็กระจกพวกนี้เป็นสแตนเลส นะฮะพักเท้าตัวนี้นะฮะเราใส่สแตนเลสให้ลูกค้านะครับพอรถมาแบบแนวสแตนเลสเราก็ใส่สแตนเลสนะครับ มาแบบแนวดำๆโหดๆหรือว่าดุๆเราก็ใส่เป็นพวกตะแกรงดำๆนะฮะเราจะเอาไปพ่น powder coat นะครับ อย่างทนทานแข็งแรงนะครับ โครงเหล็กเราก็พ่น powder coat นะครับ ด้านล่างนะฮะกันสนิมนะครับ แข็งแรงนะครับ พ่นสี อย่างสวยนะครับ ระบบไฟก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายนะครับ ครบเลยนะฮะลองเปิดคันนี้ นะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะฮะ เปิดไฟเลี้ยวด้วย เห็นไหมครับไฟเลี้ยวซ้ายเวลาเราเปิดของมอเตอร์ไซค์ออกนะครับพ่วงเราออกด้วยนะครับ ด้านหน้าออกก็แซนเดตนะมองเห็นนะฮะไฟรี LED นะครับทางคัน สวยมากเลย โอเคครับ สนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับ ผมสุนามินะครับ 0870854576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ